นักกล้ามทุกคนต้องการเด้าตูดคุณ
พี่บอกรักกันได้
แล้วก็ได้ไงรักได้ไงก็เดี๋ยวรู้
พี่ล็อกพี่ล็อกมันจะมันไปไกล
นี่ นี่โดนเหลี่ยมนี่
บ้านมา
Rexiz Shop นะ เอ้ยอย่าพูดนะ มีอยู่จริง ไอ้หนวดขาวร้านดีๆอย่างนี้ก็ต้องเก็บไว้ใช้คนเดียวสิวะแกจะกระจายให้คนรู้ไปทั่วทำไม ฉันก็รู้เหมือนกันอย่าว่าร้านเขากด game pass rate 5 ร้านดีๆแบบนี้เขารู้กันทั่วโลกกันทั้งนั้นแหละลุงมีแต่ลุงเท่านั้นแหละไปอยู่ไหนมา
คุณรู้มาตั้งนานแล้วว่าร้านเขากดเกมพาดเลท่า
แล้วเขามีลูกค้าประเภทไหนมั่งวะ
แกล้งเป็นชายชาตรี
เอาเป็นว่าร้านเขากด game pass กดผล rate 5ร้านดี แถมยังมีบริการรับฟาร์มโคตรดี
ชอบ
น้องวันนี้เราจะทำอะไรกันดีอ่ะ
กินข้าว
กินข้าวอะไรตอนนี้ล่ะน้อง พี่เพิ่งกินไปเองนะ
พี่ แต่พี่หิว
หิวอะไรล่ะ ตัวเองกลมบล็อกเลยล่ะน้อง
แต่กินไม่พอไง
กินไม่พอก็ต้องกินอีกกันสิแต่ก็ต้องออกกำลังกายด้วยนะวันเนี้ย
ใช่ โอเค
แล้วกินผัดหมี่ไหมล่ะ
ไม่อร่อย
ทำไมอ่ะ
กินวุ้นเส้นดีกว่า
วุ้นเส้นใส่กับสปาเกตตี้ห่อสอเจาะ
ถูกต้อง
<laughs> และกล้ามใหญ่กับขาไม่เท่ากันละน้อง เดี๋ยวพี่จะพาเองไปออกกำลังกายแล้ววันเนี้ยเพราะเองกล้ามขาไม่เท่ากันน่ะ
อ๋อ
อีกข้างหนึ่งเองไม่ได้ออกนะน้อง
โอเค
โอเค เดี๋ยววันนี้จะวิดพื้นมาสัก5,000 รอบแล้วกัน อ่ะ เล่าดอชนกำแพงเฉย
ฮะ
อันนี้ก็ฝึกดอยแข็งแกร่งขึ้น แต่น้องเดี๋ยวพี่จะพาเองไปออกกำลังกายน้อง
โอเค
อย่ารอช้าดูกล้ามพี่ดิ้งอยากได้กล้ามพี่ไหม
อยาก
เหมือนใครอ่ะ
กากดำด้วยดำด้วยดิ
เหมือนใครอ่ะ ขึ้นรูปเลย
Quay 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 quay, sao mới gặp lần đầu mà mình quay quay. Anh ơi anh à, anh có bùa gì mà lại làm em yêu.
ใจเกเรมาเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมา
เฮ้ย
เว้ย what the fuck พี่ต้องมาดูที่ใครอะน้อง
ไปไปเดี๋ยวพี่ดูให้
โอเค
เฮ้ยสาว
เฮ้ย ผู้สาว มาทำอะไรที่นี่คนเดียวเหรอจ๊ะ
ออกกำลังกาย
อะไรแล้วไปฝึกเด้าตูดกันอะไรอ่ะ ฝึกกระตูดกระเด้าคู่ลมปานเหรอสาวๆไปกินข้าวกับพี่ไหมจ๊ะ
ไปกับพี่ดีกว่าน้อง
เอ้า โดนสาวแล้วอะไร โอ้ มันมึนไปหมดแล้วมาน้องมาเริ่มเลยดีกว่า อย่ารอช้า ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Blox Fruits กับคอนเทนต์ที่ชื่อว่าเปลี่ยนผลทุก 50 เวลวงล้อหรรษา EP ที่ 16 กันแล้ว ซู แล้วผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นว่าผมแต่งตัวมามีมาลัยดูคนแรกก่อนเลยพีทนิ่งๆน้องเองอย่าลำซ้ายนั่นแหละ นี่เลยคนแรกเลย ไม่ต้องขยับเข้ามาเลยอย่าหลอนตูนี่เลยคนแรกเป็นยังไงล่ะ
โอเค
คนนี้คือคนที่มีหุ่นเพรียวมากเขาชื่ออะไรเนี่ยแนะนำตัวสิ
ซิกกี้
ซิกกี้เหรอ วันนี้ซิกกี้มาทำอะไรล่ะจ๊ะทำไมแต่งตัวสีเขียวจังเลยอ่ะ
มาออกกำลังกาย
ออกกำลังกายเดี๋ยววันนี้เจซิซี่จะมาออกกำลังกายด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่มาออกส่วนกล้ามท้อง
โอเค และต่อไปก็คือผมโต ดำกล้ามปลูแล้วดูกางเกงดิสีเหลืองเตอะเลยอ่ะไปคนต่อไปเลยคนนี้ชื่ออะไร
ผมพี่ใหญ่ขาข้างเดียว
พิการข้ามคู่เหรอน้องมาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาสุ่มผลกันเลยแล้วเราก็มีวงล้อหรรษามาด้วยแล้วก็ผลที่ได้เนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเอาผลเนี่ยไปใส่ในวงล้อหรรษาแล้วก็มาสุ่มกันอีกทีนึงว่าใครจะได้เป็นผลนั้นนะฮะท่านผู้ชมไปไม่รอช้าเลยดีกว่าตอนนี้นะครับเราได้ทำการเข้าเว็บไซต์ What is this ซิกแพคอัลลัมเบิร์กไงท่านผู้ชมเริ่มมาเลยดีกว่ามาตัวแรกนะท่านผู้ชมไม่ทำการรอช้าเดี๋ยวเราเข้าไปดูสูตรกันเลยดีกว่าพี่ครับผมมีสูตร1พิมพ์ว่า oh my god 2สุ่มได้ผลหลักแสนได้เกลือแน่นอนดูเม้นผมด้วยโอเคท่านผู้ชมกดใจไว้ด้วยอย่าลืมกดใจทุกคอมเมนต์ ใครทำเนี่ยทำโตที่สุด แล้วนี่อะไรนะดูดม้าวันละ50 15หลุมเลยรอมาดูต่อท่านผู้ชมเฮ้ยได้หิมะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราทำการทำสูตรนี้เลยพิมพ์คำว่า OMG สูตรง่ายมากมาท่านผู้ชมสูตรครับพิมพ์คำว่า OMG นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ทำการสุ่มเลยเขาบอกว่าผลเนี่ยได้ผลหลักแสนเกลือแน่นอน3 2 1ปั๊บเฮ้ย เฮ้ยอันนี้ผลแม็กมาไปเลยไง
ผลละแสน
มันไม่เกลือเนี่ยมันของแท้นะสูตรเนี้ยท่านผู้ชมพิมพ์คำว่า OMG โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งผลนี้ไปก่อนซึ่งผลเนี้ยจะยังไม่บอกนะครับว่าเป็นของใครเดี๋ยวเราจะไปสุ่มวงล้อหรรษาดูซิว่านักกล้ามของเราเนี่ยใครจะได้ไปใครคือเกย์ตัวจริงต่อไปสูตรที่2ทำการดูสูตรเลยท่านผู้ชมนี่เลยท่านผู้ชมสูตรสุ่มผล1ฆ่าเพื่อน1คน2รีตัวละคร5ครั้งแล้วก็3สุ่มได้เกลือเกลือการตอบกลับ1อันท่านผู้ชม ผมได้ผลพระเฮ้ยเอาเลยสูตรนี้อย่าลืมกดใจทุกคอมเมนต์เพราะว่าทุกคนคอมเมนต์เนี่ยเป็นกำลังใจให้แก่ผมในการทำคลิปนะท่านผู้ชมไปเขาบอกว่าให้ฆ่าเพื่อน1ตัวก่อนเลยฆ่าใครอ่ะฆ่ากล้ามใหญ่คนนี้ละกันท่านผู้ชม เรียบร้อยท่านผู้ชมเราทำการฆ่ามันที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันเลยไม่ใช่เดี๋ยวเราทำการรีตัวเลยท่านผู้ชมมารีตัวเลยดีกว่าท่านผู้ชม รีตัวครั้งที่1รีตัวครั้งที่2รีตัวครั้งที่3แล้วก็รีตัวครั้งที่5ท่านผู้ชมมาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราทำการไปสุ่มเลยดีกว่าอย่ารอช้านะครับไปแล้วผลที่เราจะได้ก็คือผล ป้อมเฮ้ยโอ้โหท่านผู้ชมบอกเลยนะครับว่า EP นี้มีแต่ผลดีๆทั้งนั้นเลยแม็กมาและสโมกต่อเลยอ่ะนี่เลยสูตรนี้ท่านผู้ชมพี่ผมมีสูตรครับ1ใช้ผลอะไรก็ได้ในการอัดใส่คุณลุงสุ่มผล2พิมพ์ว่าขอผลดีๆนะลุงสุดหล่อ3และสุ่มเลยได้ผลกาวิตี้ผลฟีนิกซ์ผลแม็กมาผลแสง 65% มีการตอบกลับ1อันท่านผู้ชมสูตรก็ช่วยไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมจะทำให้เขาดูว่าสูตรช่วยได้จริงไหมใช้ผลอะไรก็ได้อัดใส่คุณลุงมาผลพระนี่แหละ skill อะไรก็ได้ skill นี้ละกันจัดไปเลย skill นี้แบบเน้นๆเอา
Hey, what happened?
What the fuck แล้วก็ทำการพิมพ์นะครับว่าขอผลดีๆนะครับลุงสุดหล่อและสุ่มเลยท่านผู้ชมมีสิทธิ์ได้ผลกาวิตี้ผลฟีนิกซ์และผลแสง 65% 3 2 1 ปั้ม อ่ะ เฮ้ยผลหนามก็ฟาร์มดีนะท่านผู้ชมไปไม่รอช้าดีกว่าเข้าสู่วงล้อหรรษา พร้อมไหมน้อง
พร้อม
เข้าสู่วงล้อหรรษานะท่านผู้ชมแล้วใครเป็นคนแรก
โอมพี่ขอถือว่าพิษตึง
โอเค โอเคได้ให้พี่ก่อนพิษมีการตบหน้า3ที
ได้
<laughs> เป็นการทำร้ายตัวเอง3 2 1และผลที่พี่จะได้ก็คือผล
แม็ก
เฮ้ย ผล smoke รุยท่านผู้ชมพีทได้เป็นผล smoke ไปนะครับสำหรับการฟาร์มครั้งแรกนะฮะท่านผู้ชมลบออกเลยต่อไปตูพี่ให้เองเลือกแล้วกันว่าเองจะเอาเป็นคนสุ่ม
ก่อน
โอเคก่อนท่านผู้ชมพร้อมนะครับตูโนมันนี่ได้เกลือและสุ่มเลย3 2 1ไป และผลที่ตูโนมันนี่จะได้ฟาร์มก็คือผล
เฮ้ยแม็กมา
โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย
ของจริง
What the fuck
นี่ซี่คนดวงสวยที่สุดในโลก
โอ้ มาเดี๋ยวเราเก็บผลเลย
เอา
แล้วก็ทิ้งลงน้ำ
เอา
บิด
เอา
<laughs> ไม่ต้องเอาสุดเอาหมด หล่อ <laughs> เฮ้ยอะไรอะเกอย่างเดียวเลยว่ะท่านผู้ชมดูดิมาอย่าแจกผลก่อนมายืนนิ่งๆน้อง ไปออกเลยน้องออกเลยต่อแถวต่อแถวอันนี้ใช่ไหมตูอ้าวไม่ใช่หรอไอ้ส่วนอันนี้ได้ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
โอเคอันนี้ล่ะ โอเค
ใช่
เอาแล้วนี่เข้ามือสองอันเลย
แมงมาฉัน
แบ็กมาฉันอยู่นี่ไงล่ะ
เอามาเลย
เอาไปพิษเอามาน้องมันจะได้ฟาร์มมาเสียเวลาในการฟาร์มของเรานะจ๊ะมาท่านผู้ชมอย่าเราทำการกินผลเลยนะครับไม่ทำการเสียเวลากินพร้อมกันน้อง3 2 1เอ้ย เว้ยคราวนี้เรากลายเป็นนักกล้ามมีพลังไปทำการฟาร์มก่อนแรกน้องไม่มีใครรอเลย เดี๋ยวพี่ดำปูกล้ามปูอะไรอ่ะพี่ดำล่ำกล้ามปูจะเอาแม่งเองนะผู้ชมทำการฟาร์มเลยท่านผู้ชมบอกเลยว่าใครฟาร์มก่อนคนแรกเนี่ยมีสิทธิ์ได้เกตูดคนที่ฟาร์มช้าที่สุด <laughs> บัมบอกเลยท่านผู้ชมว่าเราสามารถรัดกันได้ทำได้ทุกวิถีทางเพื่อให้เราชนะและกลายเป็นคนที่ได้เด้าตูดคนอื่นนะผู้ชม นักกล้ามทุกคนต้องการเด้าตูดคุณ What the hell
พี่บอกรักกันได้
แล้วก็ได้ไงรัดได้ไงก็เดี๋ยวรู้แค่นั้นแหละแต่เองจะมารัดอย่างเดียวเลยเหรอน้องเล่นเล่นแบบอันนี้กึ่มไปเปล่า
โอเค นี่ไง
ได้เปิดศึกได้เลยเดี๋ยวเรารู้กันแค่นั้นแหละน้องพี่บอกเลตู่โนมันนี่ได้เลยน้อง
เกอะไร
อะไร
มาเป็น
หลอนและท่านผู้ชมผมว่าผมน่าจะต้องรอแบบตู่โนมันนี่ไปที่อื่นก่อนเพราะว่าผลตู่โนมันนี่เฮ้ยอะไรจะติดตามพี่มาทุกที่เลยเหรอตู่
ชีวิตบอกก่อนว่าเป็นเพื่อนกันจะไม่ร้ายกัน
นี่ไงไม่สนไม่สนใช้หมัดฟาร์มนี่แหละไม่สนว่าแคร์ท่านผู้ชมเราจะไม่ยอมให้อภัยศัตรูที่เริ่มเราตั้งแต่ทีแรกท่านผู้ชมไม่มีทางเพื่ออะไรเองกะจะไม่ให้เกิดเลยเหรอ
ได้
ได้บอกเลยว่าถ้านักกล้ามมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเรารู้กันนั่นแหละ เฮ้ยนี่ไงสักตัวหนึ่งขอสักตัวหนึ่งก็ยังดี no สน no care ไม่สนว่าเราจะได้เราจะกด skill ได้กี่ตัวท่านผู้ชมได้คือได้นะฮะ
พันธมิตรไหม
ได้เดี๋ยวเจอพลัง
จะพันธมิตรไหม
ไม่รู้ไม่พันธมิตรเดี๋ยวเจอ The Rock ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมทำหน้า The Rock ใส่แค่นั้นแหละ เดี๋ยวทำหน้า The Rock ใส่เดี๋ยวรู้ โอ้โห ตึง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  เอาหน้า The Rock ใส่ตู่5 ครั้งท่านผู้ชมนี่เลย
A few moments later.
แล้วผมได้ยินเสียงคนฟาร์มลิงอยู่ตรงนู้นไงท่านผู้ชม
Hey, what happened?
เฮียอะไรอ่ะแกนบินแกนตดแกนตด ได้พี่บอกเลยว่าได้ ก็เดี๋ยวรู้กันแค่นั้นแหละท่านผู้ชมผมบอกเลยศึกนี้มีเอาจริงเอาสุดเอาแน่แล้วผมใส่สุดสีตอเนี่ย
เดี๋ยวตี
นักกล้ามจะไม่อ่อนข้อให้แก่คุณและบอสเกาะกลางเกิดท่านผู้ชมถ้าเราฆ่าบอสเกาะกลางเนี่ยเราสามารถได้นี่เลย skill ของผลปีศาจแต่มันยากอะไม่เอาไม่ไปอยู่ดีอะเพื่อเป็นงั้นแหละท่านผู้ชม แล้วใครมาซึมข้างหูอ่ะท่านผู้ชมเราปิด PVP อยู่เราต้องใช้สมองในการเล่นท่านผู้ชมเราอย่าหลอนเหมือนนี่ไงอันนี้คืออะไรช่วยเราฟาร์ม ขอบคุณนะน้องพีทน้องพี่เองช่วยพี่ฟาร์มพี่ขอบใจเองมากน้อง
ไม่เป็นไรพี่ชาย
คนดีไง ขอบคุณน้องทั้งสองตัวเลยเนี่ย <laughs> ชิวมาพัดก็ชิวไงไม่เป็นคนแอบพุ่ม
ถือว่าพี่ฟาร์มให้ไม่เป็นไร ไม่มีอ่ะ
<laughs> ไม่เนียน <laughs> ไม่เนียนไม่มีกับไม่เนียนท่านผู้ชม
เลือกใครไม่รู้ขโมยหมดเลย
นี่ไงเดี๋ยวรอผมมี skill 2ก่อนท่านผู้ชมบอกเลย
ข้างไหนพี่โอม
เอาเรือมาให้หมดเลยนะ
เอ
ให้เขาเสกใหม่เสียตังค์
อะไร โอ้ท่านผู้ชมโคตรขี้โกงอ่ะใครเห็นว่าขี้โกงกด1มีการรวมหัวแกล้งกัน
เมื่อกี้โกงกด2
ใครเห็นใจ BXCez อยากให้ BXCez แก้แค้นกด1เดี๋ยวผมจะทำคลิปแก้แค้นศึกนี้ต้องมีล้างแค้นได้มีการขโมยเรือกันเกิดขึ้นแล้วบอกเลยผมเอาสุดด้วยและเรือที่ผมนั่งคือเรือที่ผมไม่คันตูด และเดี๋ยวรู้แค่นั้นแหละน้องพี่บอกเลยว่า FC ไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งกับการที่เองลุม BXCez คนเดียวท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าเจอ late game เพราะว่าตอนนี้ของผมยังฟาร์มแบบไม่ full ไงของผมฟาร์ม full เมื่อไหร่ไงรู้เลยอ่ะแต่คราวนี้รู้เลยอ่ะเดี๋ยวหน้าพี่โตใส่10 ทีตึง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 10 ทีเลยหน้าพี่โตขึ้นอย่างเงี้ย ใส่ต่อหน้าแล้วผมฆ่าแล้วเอาหัวหน้าพี่โตขึ้นนั่นแหละ
ก็รอ
<laughs> อดีตพี่ก็รอเหมือนกัน
พี่ก็รออย่างเงี้ย
นี่ไง
โอ้ไม่
อดไปดิพี่บอกเอาสุดพี่บอกพี่เอาสุดนั่นแหละ เอา ดู โอ้ อะไรอ่ะได้ผมบอกเลยได้ท่านผู้ชมและคราวที่ผมได้ผลเทพนะ บอกเลยอย่างงอมแค่นั้นแหละทำเอาไว้และรับคืนให้ได้น้องแค่นั้นแหละบอกเลย
โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ
ก็เดี๋ยวรู้เดี๋ยวเวลาพี่ได้ผลดีแล้วพี่ทำมั่งเองอย่าร้องนะแค่นั้นแหละขอแค่อย่างเดียวอย่าร้อง ขอแค่อย่างเดียวพอไม่ขออะไรเยอะเอ้ยพี่คือเองแบบเป็นพันธมิตรกับพี่เลยใช่ไหมน้อง
ใช่
โอเคน้องได้
เราจะไม่ทำอะไรเราจะไม่กลัวอะไรกันแล้วเราจะฟังแบบมีสนุก
จริง ใช่
มีสลบมีอารมณ์
ก็คือเราจะเป็นพันธมิตรกัน
ทั้งหมดเลยทุกคน
เราจะเป็นคนที่ดี
ใช่
เราจะรักกันเราไม่ทะเลาะกัน
แต่ อะไรก่อนเราจะไม่ต้องตีกันมาก
ไม่เป็นไรน้องมันเป็นไอ้นี่พีอยู่ไง
โอเค
ไม่เป็นไรหรอก
ย่างเดี๋ยวพี่ช่วยตี
โอเคน้องช่วยเลยช่วยเลยท่านผู้ชมนี่อันนี้คือเวลอันนี้ได้เป็น quest สุดท้ายเลยนะ อันนี้คือผมเป็นพันธมิตรกับน้องๆแล้วไงแล้วไปกันเลยสิน้องเนี่ยพี่เวล50แล้วเนี่ยพร้อมสุ่มผลเลยนะไม่เอาเรือนี้คันตูดท่านผู้ชมเอาเรือนี่ดีกว่า1,000อ่ะไม่อยากนั่งเรือคันตูดนี่ของแท้
เกมด้วยแล้วกัน
ได้สิน้องไม่มีปัญหา
โอเคพี่ชายเพราะเราคือพันธมิตรกันแล้ว
ใช่เราคือพันธมิตรกัน
เราจะไม่ฆ่ากัน เราจะไม่จำฝังใจ
ท่านผู้ชมรอมอ นั่นแหละ
ไม่ลืมโอ้
ไม่ลืมอะไร
รอมอไม่ลืม
มันจะไม่ลืมได้ยังไงมันมอมาก่อนไม่ลืมอ่ะ
เออใช่
หลอนและอันนี้หลอนแล้วท่านผู้ชม
รอมอ จำฝังใจเหรอ
อะไรมันจะจำฝังใจได้ยังไง
อะไรวะ พี่พีชจะทำอย่างนี้พี่ฆ่าพี่พีชเลย
ข้าทำไมอ่ะเอ้าเดี๋ยวมาเป็นพันธมิตรกันไง
พี่พูดเล่น
อ่ะ
พูดเล่น
เชื่อใจไม่ได้แล้วอันนี้เชื่อใจไม่ได้แล้ว
เอาไปขึ้นหลังพิษมาขึ้นหลังพิษขึ้นหลังพิษป่ะ
มันจะขึ้นยังไงแหละน้องมาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราทำการสุ่มผลรอบที่2ต่อเลยนะครับแล้วบอกเลยว่าคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูวงล้อหรรษาแล้วผมเอาคนแรกไงผมขออนุญาตเลือกวงล้อหรรษาอันแรกเลย
ไม่พี่ได้คนแรกเหมือนเดิม
ไม่น้องอย่า
คิวใครคิวมันพิสูจน์เลย
ไม่น้องอย่าเกรียนน้อง1ตีบอสลิง2ตีลิง5ตัว3แล้วสุ่มได้ผลโมจิผลเสือผลพิษผลพระเว้ย
พี่ขออันนี้เลย
ได้เกินคืออะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันท่านผู้ชมเอาสูตรนี้แล้วกันท่านผู้ชมมาตีบอสลิงไป
พี่เอาเองพี่เอาเองพี่เอาพี่เอา
ได้ไปเอาสิตีบอสลิง1ตัวแล้วก็ตีลิง5ตัวนะน้องโอเคพี่รอดูตรงนี้นะน้อง
บุ้มสังกะโบกังกะเดอ้าวนี่
โอเคนึกว่าเองตายแล้วนะน้องต่อไปตีลิงอีก5ตัวน้องอย่ารอช้าเลยดีกว่ามาท่านผู้ชมครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสุ่มเลยน้องได้ผลเสือผลอะไรสักอย่างนี่แหละผลกือเกินอะไรสักอย่างนี่แหละ
อุ้ย
เฮ้ยและผลที่ได้ก็คือผล
พระ
ผลพระอะไร
พี่เอาไปเลย
โอ้โห
พี่เอาไปเลยพี่เอาไป
เอาไปอะไรทิ้งไว้ตรงนี้น้องเดี๋ยวเราต้องสุ่มวงล้อหรรษากันต่ออย่าหลอนไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปสู่ถัดไปดีกว่าอย่าช้าท่านผู้ชม1สุ่ม2ไม่ต้องหวังอะไร3ได้ผลหิมะและผลเสือผมลองแล้วดีจริงมาท่านผู้ชมอย่าลืมการกดใจด้วยว่าผมลืมกดใจอันที่แล้วท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมกดแล้วนะกดทุกอันท่านผู้ชมอย่าลืมกดใจทุกอันที่ท่านผู้ชมเม้นมานะฮะสุ่มไปเลยไม่ต้องหวังอะไร
เสือ
วันนี้ดวงไม่ค่อยดีเลยนะไม่ต้องหวังอะไรหรอกชีวิตเนี้ยเฮ้ย นี่ไง
<laughs> พี่ขอไม่เอาอันเนี้ย
ผลนักกล้าม
แล้วดูถือดิดูถือ
ผมไม่อยากเอาเลยอ่ะ
การถือแบบใหม่ท่านผู้ชมดูดิยกจากด้านตูดลงมาเลยเป็นไงล่ะ ระบำหน้า <laughs> อย่างนี้เลยอ่ะมาต่อไปสูตรต่อไปดีกว่าท่านผู้ชมอย่ารอช้านะครับและตู่น้องพร้อม
โอเค
เหยียบหัวคนสุ่ม3รอบ2วนรอบคนสุ่ม3รอบแล้วก็สุ่มมีโอกาสได้ผลพระ 0.1% พี่บอกเลยว่าอยู่ที่ดวงเองนะน้องตู่กดใจด้วยเหยียบหัวคนสุ่มตู่3รอบ1
เฮ้ย
2 3และวนรอบคนสุ่ม3ครั้ง1 2 3และสุ่มเลยมีโอกาสได้ผลพระ 0.1% และผลที่ตู่จะมัน
เฮ้ยผลดี
อะไรเว้ยผลอะไรวะลืมท่านผู้ชม
ผล
ช็อปช็อป
ชอบชอบ
ช็อปช็อปมาท่านผู้ชมเราได้ผลเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราเข้าวงล้อสายอย่างรวดเร็วเลยว่ะท่านผู้ชมไป กำลังใจมาท่านผู้ชมแล้ววงล้อหรรษาของเรามาแล้วพร้อมนะครับท่านผู้ชมในการสุ่มผมขอสุ่มเป็นคนแรกเลยครั้งที่แล้วพีทโอมผมนะใช่ไหมตอนนี้เป็นผมแล้วก็เป็นโอมเป็นคนที่2ไม่ต้องเป็นพีทและตู่เป็นคนที่3ไปเลย3 2 1และผลที่ผมจะได้ก็คือผล โอ้ยช็อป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  ซูวี เบ่งกล้ามกล้ามใหญ่กล้ามโต
ขอกิโล
ซีบึม ต่อไปลบออกเลยท่านผู้ชมต่อไปเป็นสูตรของพีท3 2 1ไปและผลที่พีทจะได้ก็คือผล
บดู ขอวันนี้เลยต้องวันนี้
ว้าย
ต้องวันนี้พอดี
ซูวี ท่านผู้ชมดูนะอะไรอ่ะ อ๋อโอเคก็ถูกแล้วนี่หว่า
อะไรอ่ะ
บัมเลยแล้ว
เบอร์ไงเบอร์
นึกไงนึกว่าจะขโมยผลเงี้ยตู
บัมเลย
โอ้ไม่ใช่คนแบบพี่บีท
แล้วบัมเลยแล้วบัมนี่บัม
โอเค อะไรอ่ะมาท่านผู้ชมเดี๋ยวเรากินเพราะเอา อันนี้คือรีบ ไม่มีใครรออะไรเลยอ่ะมาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมกินเลยนะท่านผู้ชม3 2 1ไป โอ้ยผลช็อปผลที่ฟาร์มง่ายมาดินักกล้ามยืดตัวแปลงเดี๋ยวเราทำการฟาร์มเวลถัดไปเลยดีกว่าอย่ารอช้าท่านผู้ชมการฟาร์มของเรายังอีกไกลแล้วเรามีการร้องเขิน
ไปฟาร์มบอสด้วยกันเถอะ
ฟาร์มบอสอะไรน้องพี่ยังรับเพจบอสไม่ได้เลย นั่นเงี้ย
เดี๋ยวไปช่วยไปช่วย
โดนมาท่านผู้ชมผมฟาร์มชิลแล้วชิลเลยถึงวันของเราแล้วสินะ
บูด
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครบูดอันนี้คือพีทบ้าผมนะท่านผู้ชมขออนุญาตเลิกเป็นพันธมิตร
เอ้า
เอ็งว่าพี่ไม้ไม่แก้บูดอ่ะ
ไม่ได้ว่า
เอ็งว่าใครเอ็งขอโทษพี่ก่อน
บาบิโอ ขอโทษ
โอเค <laughs> ด้วยพลังอำนาจของผลได้
ว่าพี่บีท ว่าพี่บีท
พี่เอาอีกสูตร
ไม่พี่บ้านลุงตู่
ลูกตัวอะไรเอ็งไปฟาร์มก่อนทะเลทรายสองคนแล้วหรอ
ใช่
ได้ไม่เป็นไร
จินมิราโกจิ
ได้ไม่เป็นไร
พี่พูดเล่นพี่อยู่ก่อนเดี๋ยวพี่บีท
เอา
หลอดไงหลอดไง
ตอนอะไรพี่จะไปเห็นเองได้ไงอ่ะฟาร์มยากไหมน้องพีท
ไม่ยากโคตรง่ายอ่ะพี่ถึงได้ของไง
ผลกิโลเลยนะ
ใช่
ขออะไรมันสุ่มได้น้อง
ก็พี่ต้องดีไงเล่นได้ผลกิโล
โอเค
ผลโคตรดีอะพี่
พีทเองระแวงอะไรน้องเองระแวงพี่ไปลาดเองเหรอ
ไม่
โกเวรกรรมตามทัน
ระแวงเลยยังไม่ได้ระแวงเลยพี่แค่มาผมขอพี่ปกติ
ใช่เหรอ
พี่จ้าเพิ่งพี่จะตายพี่จ้าขอเคมนี้นะ
เอาไง ได้ท่านผู้ชมพีทเปิดศึกกับผม
เปิด PVP เองอ่ะ
ไม่เกี่ยวอันนี้ถือว่าเปิดศึกเลยท่านผู้ชมอันนี้คือโดนแค่นั้นแหละพี่ให้เองมอบพี่เองต้องให้พี่ฆ่า2ตัวพี่ถึงจะเป็นพันธมิตรกับเองสนใจไหมเองอยากเป็นพันธมิตรกับพี่ไหมเองให้พี่ฆ่า2ตัว
เอ้า
ได้
ขอโทษ
ไม่มีการขอโทษแล้วท่านผู้ชมผมเอาสุดเลยแค่นั้นแหละผมเอาสุดเลย
จีมีรอยตัวจีเลื่อนลงแล้วก็เดินลง
บัม
แล้วก็เดินลงแล้วก็เดินลงแล้วก็เดินลงแล้วก็เดินเข้าป้า
นี่ไงแลกกันไป
ไม่ก็ตาย
ก็แลกกันไป
อยู่นี่
อุ้ย อะไรไม่ตาย
ป้า
นี่ไง
มีรอยตัวจี
อุ้ยเชี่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 ย
โฟมีรอยตัวจี อย่ามาห้าวว้า
ได้นี่ไงพี่ใช้ skill ไปด้วยพี่ใช้ skill ไปด้วย
เดินหลบ
อะไรอะ skill ปลาหมึกอะไรอะนี่ไงนี่ไง โดน
ได้เจอกัน
ท่านผู้ชมวันนี้เขาเปิดผมก่อนนะไม่มีการลงการเหลี่ยม BXCez เป็นคนดี นี่ไงเว้ยไม่โดนได้ไงวะ
ปัง
ไป stamina แต่ต้องเอา stamina แล้วท่านผู้ชมไม่ได้แล้วเพื่อการฆ่าเราต้องมี stamina ที่เยอะขึ้นนะท่านผู้ชม
ปัง อย่ามาดูถูกฉันนะ
เอา stamina ก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา restack เลยไล่ฆ่าล่าสังหารมาท่านผู้ชม stamina ดู300โดนแน่คราวนี้แหละบอกเลย
โอ้ย เฮ้ย
นี่ไงบอกเลยว่าอย่าเอาสุดและเอาจริงท่านผู้ชมผม restack เอาเลยอ่ะเองโดนพี่นั่นแหละมาดิ
ได้มาดิไม่ได้เยอะก็ไม่ได้ตึงก็ตึง
ไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวอยู่แล้วไม่เคยกลัวอยู่แล้วของแท้ครับเราจะฟาร์มช้าหน่อยท่านผู้ชมแต่เราไม่สนไงไม่ได้หรอกบอกเลย
บ่ได้ดอก
นี่มันอะไรเนี่ย
บ่ได้ดอกอ้าย
ได้เอาสุดแค่นั้นแหละ
แป้ง อย่ามาดูถูกหมอกิโล บอกเลย อย่ามาดูถูกหมอกิโล
น้องเอาไปพันธมิตรกันไหมน้องพี่ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ โอ้ท่านผู้ชมเพราะว่าผมไม่เอาแล้วตึงเกินไปผลกิโลตึงเกินไปว่ะ
ไหนอยู่ไหน
พอแล้วดีกว่าท่านผู้ชม
โอเคพันธมิตรก็พันธมิตร
พันธมิตรนะน้องไม่มีค่ากันนะ
โอเคโอเค พี่ก็ add รับ add กันดิ
เอาดิ รับแล้ว
พี่ล็อกพี่ล็อก
อันนึงยัง cooldown อยู่
ว้า
เฮ้ย
นี่อ่ะ พี่ล็อกพี่ล็อกมันจะมันไปไกล อ้าว
นี่ไงนี่โดนเหลี่ยมนี่
ได้ ได้
<laughs> คนดำเจอคนดำลบเหลี่ยมแม่เป็นไงล่ะ
กูว่าพี่ก็ได้นะ
ขออนุญาตไปก่อนอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นจีราโตจีโฟนีราโตจี
ไปก่อนถัดไปแล้วท่านผู้ชมเรารีบไปก่อนถัดไปดีกว่าไปกวนตู่โนมันนี่ต่อแค่นั้นแหละดูเหมือนว่าคนนี้จะฟาร์มชิลกันไปแล้วจอด save ก่อนมา
ตายอ่ะ เดี๋ยวพี่ก็โดน skill พิษตายอ่ะ
ตายอะไรตายอะไร
โดนบีด
โดนบิดดิตึงๆด้วย
พี่เซฟไปพี่เซฟ
ตู่โนมันนี่ต่อ มา save อยู่แล้วน้องมันเกิดใกล้เกาะมัน save อยู่แล้ว
ไหนอะไรพี่ห้าวเหรอพี่อ้นพี่ช่วยห้าวเหรอพี่พีทห้าวเหรอนี่ไงที่มีไว้ตัวจี
อะไรวะมาสู้กับใครก็แพ้ทุกคนเลยว่ะ
เปิดมาเปิดมา
<laughs> มาดิ
ไว้ใจผิดคน
ไปไหนไปไหน
อะไรพี่อะไรอะไร step พี่มาแล้วน้อง
ได้พี่พีทเจอกัน
ท่านผู้ชมรอก่อนเรา stack ก่อน
ไปไหน
อะไรมันมาได้ยังไงอะ skill เนี่ย
เปิดมาเปิดมา
มันโกงเกินไปแล้วผลบ้าเลียท่านผู้ชม
ก็บอกแล้วแต่ GM ต้อง nerf เลยอ่ะนี่ปล่อยไปอ่ะ
ใช่เอ้ยหมด skill แล้วป่ะน่ะ
หมด skill แล้ว
อะไรอะไร
เดี๋ยวจัดการโยมเอาดิ
300ไม่น่าพอท่านผู้ชม โอ้
ขอโทษไหม
ไม่
ได้พี่ไม่ฟังในวันเนี้ย
อะไรอะไรอะไร
นี่ไงอะไรอ่ะ
เอางี้น้องได้แค่ลุมแค่นั้นแหละ
พี่
บอกเลยว่าได้แค่ลุมเองสองคนได้แค่ลุมอ่ะน้องพี่บอกให้
คิดดีกว่ามา
ไร
โอ้ ผลไม่ดีอะไรขนาดนั้นวะท่านผู้ชม
ไปไหนมาดิโอ้โห
เดี๋ยวมาดิ
โดนเหลี่ยมทุกดอก ไม่เห็นเลยอ่ะ
ก่อนจะเหลี่ยมให้มันเนียนๆหน่อยเหลี่ยมก็ แล้วผมอัพมาไงท่านผู้ชมแล้วเลือดผมไม่นี่ไงของแท้ไงฟาร์มดีกว่าพอแล้ว
ไม่ให้ฟาร์มไม่ให้ฟาร์ม
ย่ามาดิไม่ให้ฟาร์มไม่ต้องให้ฟาร์มน้องชิล
ไม่ให้ฟาร์มหมดแล้ว
รับเฟสฟาร์มต่อดีกว่าท่านผู้ชม
คนละ2ตัวพี่
ไม่พี่จะแย่งเองฟาร์มแต่พี่จะบอกให้
พี่แย่งทันพี่ก็แย่ง
พี่แย่งทันอยู่แล้วน้องผลพี่มันแย่งได้น้อง
ไปนู่นเลย
<laughs> เอาจบดูดิดูคนก็ตายนะ
นี่
แม่งจะลบเกม Blox Fruits ออกจากเกมผมผมจะไม่ cast เกม Blox Fruits อีกต่อไป50 ล้านปี